สวัสดีครับ ร้าน Pro gamer ครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ นะครับพฤศจิกายนนะครับนะก็คลิปนี้คลิปที่ สอง ของวันนี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นการลองแผ่นเกม PS2 นะครับ ลูกค้ามีรายเดียวนะครับ สั่งเข้ามา สาม เกมเกม PS2 นะครับ ตามนี้เนาะ นะครับนะ อืม ก็ตอนแรกว่าจะรอลูกค้ามาเพิ่มนะ จะได้ใส่เข้ามาในคลิปนี้เพิ่มก็ไม่มีนะครับ ก็มีอยู่รายเดียวเนาะก็อัดเลย นะครับเพราะเดี๋ยวตัดตัดรอบแล้วแหละนะ ถ้าอัดเลยก็ตัดรอบแล้ว เนาะ Continue Retry แล้วมันต้องยังไงวะอ้าว อ๋อ continue กับ retry ต้องเลือก ต้องเลือก continue retry มันก็ลองลองเช็คเซฟใหม่นะ เนี่ยผมชอบภาคสาม นะ บัดดี้รอเนี่ยผมชอบภาคสาม คือภาพมันสวย ผมว่าภาพมันสวย สวยอ่ะ ภาพภาคสี่ภาพมันก็สวย แต่สีสันมันแสบตา ผมไม่ชอบ ภาคสี่สีสันมันแสบตา เวลามันอัดกันมันแสงม่วงม่วงปิ๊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 งอะไรของมันเป็นแสงโอ้โหระยิบระยับเลย เนี่ยคือภาคสามแสงอะไรเอฟเฟกต์อะไรมันกำลังดีเนี่ย มันไม่ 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 มันไม่แสบตา โอ้แต่ภาคสี่ผมไม่ไหวอ่ะ มันแสบตาเกิน นะ เนี่ยภาคสามมันกำลังเจ๋งเลยอ่ะ เนาะ โอ้ยว่าแล้วอยากเล่นด้วงอ่ะ ไอ้แบทแบทมันก็เก่งนะแบทมันมันมีท่าอัดไอ้เจนนี่เดอะแบทอ่ะ
Bloody Roar three.
เล่น Survival ให้กัน เล่นด้วงดีอ่ะด้วงมันตัวไหนวะ คนไหนคือด้วง นี่ป่ะ สตันเหรอ The Insect Costume สาม เนี่ยมันสวยอ่ะ ภาพแต่ พอถ่ายวิดีโอมาแล้ว เออ เออเนี่ยเนี่ย เนี่ยมันสวยเลยภาพ อะไรวะด่านไดโนเสาร์เนี่ย อ่ะแป๊บเดียวสีไอ เหลือบเหลื่อมเหลื่อมในทีวีมันเข้า ใช่นะด้วงเนาะ
Get ready, fight!
งานไม่ชัดทุ่ม เฮ้ยมันมีหัวไดโนเสาร์โผล่มา เออแปลงร่างแล้วเนี่ย อ๋อ ทำไมต่อยไม่โดน โอ้ย อืมมันชาร์จไม่โดนอ่ะแล้วมันต้องทำไงวะ สวยอะผมชอบแบบภาคสามจริงๆสีสันมันสวยอะ ภาคสี่ผมไม่ชอบจริงๆ อ่ะไป stage สองนี่เจนนี่เดอะแบท
Get ready,
อืม สมัยนี้เครื่อง Play สอง หัวอ่านเสียก็เยอะเยอะแล้วนะ <laughs> หัวอ่านเสียแล้วบางคนนี่บอกไปไปไปทำเป็นเล่นเล่นแฟลชไดรฟ์อ่ะ รู้สึก Final สิบ ญี่ปุ่นจะไม่มีเลือกภาษาอังกฤษนะเนี่ยมันก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่น จะไม่รู้รู้สึกจะไม่มีปรับให้ปรับเป็นภาษาอังกฤษเลยมันต้องเป็นอีกภาคหนึ่งนะเป็นเป็นมันมันไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ภาคไอ้นี่หมายถึงว่ามันต้องเป็น Final สิบเวอร์ชัน International นะอันนั้นเป็นญี่ปุ่นแล้วมีให้ปรับเป็นภาษาอังกฤษ นะมันต้องเป็นสิบอินเตอร์นะแต่ตัวนี้เป็นสิบธรรมดานะที่เป็นเวอร์ชันญี่ปุ่น นะครับ ซึ่งร้านผมจริงๆผมไม่อยากเอามาเท่าไหร่หรอกนะเพราะว่ามันไม่เคยมีคนซื้อแต่ก็มีคนคนคนอยากจะเก็บอะเนาะ นะ ตัดได้ป่ะไม่ได้ด้วยแต่ตรงนี้ตัดตัดไม่ได้ อ๋อสี มันกดตัดไม่ได้มันได้แต่หยุดหยุดอย่างเงี้ย <laughs> มันตัดไปไม่ได้มันต้องโย
最後かもしれないだろう。
อ่ะพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นเลย <laughs> แต่มีซับขึ้นนะ
だから全部話しておきたいんだ。
มีเสียงเสียงญี่ปุ่นซับญี่ปุ่นนะ ถ้าเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นเนาะ เสียงญี่ปุ่นซับญี่ปุ่น แต่ถ้ามันเป็นใน international มันเลือก voice ได้เลยนะ ว่าจะเอา voice เสียงเสียงภาษาอังกฤษหรือ voice เสียงญี่ปุ่นนะ เท่าที่ผมจำได้ แล้วก็มีเลือกเปิดซับอังกฤษมั้ง นะ เปิดซับไตเติลอังกฤษ ใช่ไหมใช่นะ เท่าที่ผมจำได้ หรือว่าเสียงญี่ปุ่น แต่เมนูเมนูกับกับซับอ่ะ มันเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษได้อ่ะ จำไม่ได้แล้วไม่ไม่ได้มีคนสั่งนานด้วย มาทักทาย
サインしてサイン。
はいよ。
อ๋อ
ちょうだい。
いいっすよ。
僕も。
焦んなって。
ฮะ
サインお願いしていいですか？
もちろん。
อ่ะนะครับอ่ะ
試合頑張ってね。
แบบนี้นะ อืม ก็อันนี้นะครับ ลูกค้ารายนี้นะ สั่งมาสามเกมผมให้กล่องได้ได้ใบหนึ่งนะครับนะ ก็บอกบอกไปแล้วอยู่ในคลิปที่แล้วนะครับ นะ ว่าเออมันมันไหวเท่านี้จริงๆนะครับ คืออยากจะให้สองกล่องแต่มันให้ไม่ไหวเงินมันเหลือเหลือ ได้แค่นี้นะครับ เพราะว่ามันมีปัญหาในเรื่องของไอ้ราคาค่าของค่าแผ่นเกมที่ผมยังไม่ได้ปรับขึ้นน่ะนะ ทีนี้พอไม่ได้ปรับขึ้นเนี่ย เวลา เวลาซื้อเยอะๆแล้วมันก็หัก หักค่าธรรมเนียมค่าธรรมเนียมมันโดนหักเยอะขึ้นเงินมันก็เลยเหลือน้อยลงนะฮะ ถ้าอยากจะให้เงินมันเหลือเยอะขึ้นแล้วให้ผมผมแถมแถมไอ้กล่องพัสดุได้เยอะขึ้นไอ้กล่องใส่แผ่นเกมได้เยอะขึ้นนะ อาจจะต้อง ปรับขึ้นเป็นหกสิบเจ็ดนะ อาจจะต้องทักมาบอกให้ผมปรับนะเออถ้าเห็นว่า เกมมันยังไม่ได้ปรับนะครับ อาจจะต้องทักมาบอกให้ผมปรับ หรือไม่ก็ไปจ่ายส่วนต่าง นะ ไอ้ที่ว่าเนี่ยแผ่นละบาทอะไรอย่างเงี้ยไปจ่ายจ่ายกันหลังไอ้นี่ได้นะ ทักมาจ่ายแบบเพิ่มเติมโอนเพิ่มเติมได้ถ้าอยากจะเอากล่องนะนะ ว่ามันขาดอีกเท่าไหร่ต้องต้องต้องเพิ่มเงินอีกเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ ก็ได้เหมือนกัน นะ
ほら始まっちゃうよ。遅れないよ。
แก๊งของวันพีซ แก๊งของนารุโตะ เจอแก๊งดราก้อนบอลเข้าไปนะ แก๊งดราก้อนบอล ว่ามันเรียงเรียงกันด้วยนะตะเกีย ตะกี้มันเรียงกันด้วยนะ เนี่ยดราก้อนบอลวันพีซ นารูโตะดราก้อนบอลวันพีซนารูโตะนะ ดี โอ เอ็น เนี่ยมันก็มีบอกอยู่ดราก้อนบอล Z วันพีซนารูโตะ มันก็มีภาคต่อนะไอ อะไร อะไรนะที่ของ พี สี่ พี ห้า จัมสตาร์อะไรอะ อะไรวะผมจำชื่อมันไม่ได้อะ
バトスター。
ที่มันรวมรวมดราก้อนบอลวันพีซนารูโตะเหมือนกันอะ อะไรจัมจัมปิ้งสตาร์ว่าอะไรผมจำชื่อมันไม่ได้ว่ะมันลงใน พี สี่ อ่ะ แล้วก็เครื่อง พี เอส พี มั้ง พี เอส พี พี เอส Vita ก็มีอ่ะ อืม ลุงปิ๊กอ่ะลุงปิ๊ก
Piccolo! Nami!
เจอนามิอ่ะ
Get ready!
มันเป็นแนวอะไร Smash Bros Smash Bros ของเครื่องไอ้นั่นอ่ะ Smash Bros เลยอ่ะเอ้าไปตกอะไรโดนหนามตำเอาบ้าเอ้ย มีงูมา
逃げ場はないぞ。
มันแนว Smash Bros ของมาริโออ่ะถ้าเป็นเครื่อง Nintendo ก็ Smash Bros มาริโออ่ะนะ แล้วก็ถ้าเป็น มันมีไอ้อะไรอัน อ้าวตีรัวๆอ้าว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 มันเดาะลูกปิงปองด้วยนะ แต่พัดก็ดีนะตีมันรัวๆติด เนี่ยมันติดเดาะ เอาตกไอ้นี่แล้ว
逃げ場はないぞ。
มันก็จะมีอะไรนะไอ้ ที่ผมบอกไอ้ ไอ้กระบองหงอคงนี่ว่ะ กระบองเช้า เปิดอะไรเปิดหีบเป็นไงวะ ตายแล้ว อ่ามันจะมีดิจิมอนดิจิมอนเวิลด์ไอ้ดิจิมอนบัตเทิลน่ะไอ้ดิจิมอนอะไร Rumble Arena ก็จะเป็นแบบเนี้ยเนาะเป็นเป็นเป็นเวที Smash Bros อ่ะ
Piccolo!
อ้าวทำไมมันซ้ำอ่ะอ๋อด่านต่อไปนี่ว่ะเอาด่านต่อไปเจอสองคนสามคนเลยเหรอเฮ้ย <laughs> เมื่อกี้เจอแค่คนเดียวโอ้โหอันนี้เจอคอมสามตัวเลยอะ
Mission!
มี mission ด้วย
Get ready! Fight!
เก็บลูกดราก้อนบอล เก็บดราก้อนบอล ได้แล้ววะร่างใหญ่เหรอ ลำแสงมาร มามากัดโคกโท อ่ะนะครับนะโอเคนะผมลองครบสามแผ่นแล้วนะโอเคเล่นได้หมดนะครับนะโอเคขอบคุณนะครับ